สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่หาดอิงกว๊านตรงทุ่งบัวแดงนะคะอำเภอเมืองจังหวัดพะเยามาชมกันได้หกโมงครึ่งจนถึง สิบโมงณบ้านสันหนองเหนียวหาดอิงกว๊าน มากันได้นะคะ จะมีเรือรอรับอยู่ที่ท่าเรือ standby ไว้ตลอดตลอดเวลาเลยค่ะ มาสอบถามราคากันได้ค่ะ ไม่แพงค่ะมาได้ จะมีเจ้าหน้าที่ประจำอยู่ที่ท่าเรือ
พูดพูดได้เลยเพราะว่าพี่ไทย
เอาพออู้เลย
อ่าขอเชิญนะครับมาแอ่วบ้านสันเหนียวทุ่งบัวแดงหาดอิงกว๊านอยู่ตำหมู่สามบ้านสันเหนียวตำบลบ้านตอม อำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะครับก็จะมีเจ้าที่บริการทุกเวลาครับตั้งแต่ หกโมงเช้าถึงเที่ยงวันนะครับเชิญมาแอ่วได้ทุกวันเลยทุกเวลา
บรรยากาศดีมาก อากาศตอนนี้กำลังเย็นพากันมาแอ่วนักๆเลยเจ้า